หลังจากที่ได้พูดคุยกับคุณโตในสายงานสถาปนิกไปแล้ว ช่วงนี้ครับเรามาพูดคุยกับ partner อีกคนหนึ่งของบริษัท นั่นก็คือคุณฮิม ที่มีความถนัดด้านการออกแบบผลิตภัณฑ์กันต่อเลยครับ ช่วงที่ 2 ในสิงห์ไอดอลแล้วนะครับ พี่โตครับเราพูดถึงเขาเมาส์ถึงเขาคือคนนี้ใช่ไหมพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ใช่คนนี้แหละครับ
ดีครับ
พี่ฮิมครับสวัสดีครับผม <laughs> ก็
ครับ
คนนี้นี่คือเป็นหุ้นส่วนร่วมกันสำหรับพี่เป็น
ครับ partner เลยครับ
partner
ครับ
ครับ
พี่ฮิมเมื่อกี้ พี่โตเขาบอกว่าพี่ฮิมนี่จะดูพวกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างงี้
โรคจิต
ใช่ไหมประมาณอย่างนั้นเฮ้ยถ้าจับแล้วผิวสัมผัสเป็นยังไงอันนั้นคืองานหลักของพี่ใช่ไหมครับ
<chuckles> ละเอียดครับ ครับ
ใช่ครับจริงๆจริงๆเราก็จะจริงๆเราช่วยกันแหละแต่ว่าด้วยความที่ผมถนัดในด้านที่ผมจบมาผมก็เลยรู้สึกว่าในการที่บางทีเนี่ยในการรับประทานอาหารเนี่ยใน
อืม อืม
อืม
ร้านอาหารหนึ่งร้านเนี่ยบางครั้งคนลูกหรือลูกค้าของเขาอีกทีหนึ่งเนี่ยที่จะเข้าไปเสพเนี่ยมันไม่ได้สัมผัสแค่ว่ากินหรือดูด้วยตาอย่างเดียวบางทีมันมีการสัมผัสการนั่ง
อืม อ
อืม
การจับบนโต๊ะอะไรพวกเนี้ยครับหรือว่าแม้แต่แก้วช้อนส้อมอะไรพวกเนี้ยก็มีผลหมดในการที่จะทานอาหารให้มีความสนุกมากขึ้น
ืม โอ้ยอย่างนี้เท่ากับว่า ร้านอาหารร้านหนึ่งในการที่พี่เข้าไปเนี่ยพี่ก็คือต้องแนะนำเขาเลยว่าช้อนผมว่าเอาอย่างนี้ดีกว่า
ก็
ผ้าปูโต๊ะเราควรจะเป็นประมาณนี้มันน่าจะดีกว่าพี่แนะนำอย่างนั้นเลยเหรอฮะ
จริงจริงๆก็ใช่แต่ว่าโดยหลักแล้วเราจะเข้าไปขลุกกับเชฟก่อนหรือว่าขลุกกับเจ้าของก่อนว่าเจ้าของอะ
อ่า
passion ของเขาเขาต้องการ concept แบบนี้เนี่ย
อืม
แล้วเราอะจะเอาส่วนไหนเนี่ยเข้าไปเสริมให้เขาแข็งแรงขึ้นมากกว่าอย่างเช่นอย่างเหมือนอย่างร้านperfume เขาเป็นเน้นค็อกเทลเป็นหลักเขาอยากได้ตัว presentation ที่จะทำให้ตัวค็อกเทลของเขาเนี่ย เด่นขึ้นมาหรือว่าตรง concept อย่างมีอยู่ตัวหนึ่งค็อกเทลเขาจะเทออกมาเป็น8สี เราก็จะเข้าไปดีไซน์ร่วมว่าอ๋อการเทของคุณคุณเทแบบนี้นะฉะนั้นเนี่ยผมดีไซน์ตัว Presentation ตัวถาดวางให้คุณเนี่ย
อืม
เป็นแบบนี้ดีกว่าเพื่อที่จะว่าให้ดูแล้วมันเนี่ยสอดคล้องกับ concept เขาแล้วก็ลูกค้าก็จะตื่นตาตื่นใจด้วย
เห็นโตเมาส์พี่ยิมว่าแบบ
ครับ
คนนี้เนี่ยโอ้โหดังอยู่เมืองนอกดังลงหนังสือโปรไฟล์ดี
ใช่ ต้องเล่าอ่ะอืม
ฝากพี่เมาส์เขาหน่อยดีกว่าเขาอาจจะไม่กล้าพูดเอง
ก็ เออทำอะไรมาตอนอยู่นู่น
อ๋อไม่หรอกครับที่จริงๆแล้วตอนที่ผมมีโอกาสได้ไปเรียนต่อนะ
ตอนลงมา
อ่าฮะ
ครับผมก็ ศึกษาอยู่ที่อังกฤษ
ครับ
ที่ลอนดอนก็คือ
อืม
Central Saint Martin เนี่ยผมเรียนสาย Product ต่อ
ครับ
ครับ
ผมหลังจากทำงานแล้วเนี่ยผมเลยรู้ว่าเฮ้ยผมยังอยากไปสุดด้านนี้อยู่อะผมก็ไปเรียนต่อพอได้ไปเรียนต่อแล้วเนี่ยพอ
อืม
Final Project ของผมเนี่ยผมได้ไป
ครับ
research เรื่อง การกิน
อืม
ช้อนส้อมอะไรเงี้ยจะทำยังไงให้คนเซอร์ไพรส์มากขึ้นผมก็เลยดึงเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
concept ของเงามาใช้ เกี่ยวกับว่าเอ๊ะเงามันสิ่งที่จับต้องไม่ได้เนี่ยเราทำไงให้มันจับต้องขึ้นมาได้
อืม
สร้างมิติใหม่ของคำว่าเงาสิ่งที่จับต้องไม่ได้ก็ได้เป็นผลงานออกมาพอเป็นผลงานมาปุ๊บผมก็ได้มีโอกาสที่
อืม
นิตยสารฉบับหนึ่งชื่อว่า Frame Magazine นะครับเขาก็
ครับ
ให้โอกาสผมว่าคุณลองส่งเสนอเข้ามา
อืม
อืม
และเขาจะมีบทคำถามเนี่ยให้ผมตอบผมก็ตอบ ตามที่ผมคิดทุกอย่างไปแล้วก็มีโอกาสได้ลงเป็น1ใน20ของ รุ่นจบใหม่
อืม
ของหนังสือเนี่ยที่เขาจะคัดมาแต่ละปีแต่ละปี
อย่างพี่นี่พอเรียนจบที่เมืองนอกนี่ทำงานตรงนั้นต่ออีกนานไหมพี่หรือว่ากลับมาเลย
จริงๆ ฝึกงานอยู่พักหนึ่งจนผมรู้สึกว่ามันก็คงถึงเวลาแล้วล่ะผมก็เลยกลับมาพอกลับมาผมก็ทำไปเรื่อยก๊อกๆแก๊กๆอะมีทำไปช่วยเพื่อนทำโฆษณาทำเยอะแยะไปหมดทำ
อืม
ครับ
กราฟิกอะไรเงี้ย จน หลังจากนั้นก็ยังเจอพี่โตอยู่จนพี่โตได้โปรเจกต์เกิดขึ้นมีโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งขึ้นมาก็เลยมาเฮ้ย
อืม อืม
ทำร่วมกันเลย
มาทำร่วมกันไหมลองดู
อืม
อืม
ก็เลยมาลองกัน
ครับ
อืมพอลองกันตรงนั้นมันคล้ายๆเป็นโปรเจกต์ทดลองของทั้งคู่
<chuckles> ลอง ครับ
ใช่
เสร็จปุ๊บก็ยาวเลยใช่ไหมพี่หลังจากนั้นก็มาเปิดบริษัท
ใช่ ยาวเลยครับ <chuckles>
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือตอนทำ Bar Republic อะเขาเสนอห้องเล็กๆให้เรานั่ง แล้วมันห้องเล็กกว่าห้องนี้อีกอะบอกว่านั่งไปแล้วกันแล้วตอนแรกไม่กะเปิด จากไอ้ห้องเล็กๆนั่นน่ะ <chuckles> กี่ตารางเมตร
12ตาราง
12ตารางเมตร
12ตารางเมตรนี่คือเล็กมากใช่ไหมพี่เออ
จากผมนั่งคนเดียว <chuckles> จนนั่ง2คนสักพักก็มีคนที่3แล้วคนที่4พอ4คนไม่ไหวแล้วก็มูฟมาตรงนี้ เกิดจากไม่อยากเปิดจนแบบอ่ะถ้าเราจะรับงานอย่างช่วงนั้นรับงานของ
อ๋อ
TCDC ฮะศูนย์สร้างสรรค์การออกแบบเมืองไทย
ที่
ต้องจดทะเบียน
อืม
อ่ะจดก็จดวะแต่แรกไม่อยากจดเลยอ่ะจดก็จดอ่ะต้องจ่ายภาษีด้วย
ไอ้คำว่าไม่อยากจดเนี่ยเป็นเพราะอะไรพี่
ก็เราคิดว่าเรายังไม่พร้อมอะฮะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็กะทำแป๊บๆเองมั้งแต่เราชอบนะแต่แบบเราไม่อยากให้มันดู
อ่า อ่า
professional ขนาดนั้นตอนแรก
อืม
แต่เนื่องจากโอกาสมาฮะเราเป็นประเภท
อืม
เราต้อง move ไปข้างหน้าก็เลยอ่ะโอกาสมาอ่ะจดก็จดไม่จะเสีย
อืม อืม
หลังจากนี้ก็ลุยเลยแล้วกัน
ก็จริงๆมันก็ <laughs> มันเกิดจากความที่ว่าเป็นโอกาสที่ไม่พร้อมดีกว่า
อืม
แต่เราก็คิดว่าเอ้ยนี่คือสิ่งที่เรารักนะแล้วเราทำมันได้ดีอ่ะ
อืม อืม
ก็อ่ะลองมันสักตั้งแล้วก็ทุ่มกับมันไปเลย
อืม แต่ไม่เคยเสียใจนะฮะต้องขอบคุณโอกาสเล็กๆคราวนั้นแล้วหลังจากตอนนั้นพอ
ครับ
move มาตรงนี้ก็ plan ว่าเดี๋ยวถ้า move อีกครั้งหนึ่งก็น่าจะสนุกมากกว่านี้
อืม
เน้นความสุขในออฟฟิศเป็นหลัก
ปัญหาอุปสรรคมันยากยังไงอะพี่ในการเปิดบริษัทมาเนี่ยครับ
อืม จริงๆถ้าเล่านานเยอะมากเลยนะแต่เอางี้แล้วกันโฟกัสที่เป้าหมายแล้วกันฮะคือจากเราไม่เคยต้องหมุนเงินก็ต้องมาหมุนเงิน
อืม
<chuckles> จากแบบเงินตอนแรกเราว่าแค่พอใช้แค่เรา มันก็ต้องมองว่าเราเป็นครอบครัวมากขึ้นมันก็ต้องพอใช้สำหรับทุกคน
อืม
แล้วก็มันต้อง
ต้องมีพนักงานใช่ไหม
มัน balance หลายเรื่อง
ใช่
เออ
มากปัญหาอะไรที่เจออย่างเช่น ไม่เคยเอาที่เข้าจำนองก็ต้องเอาไปจำนอง ก็เราอยากลุกขึ้นมาเราอยากดื้ออยากลุยเองก็ต้องลองดูฮะรับปัญหาก้อนใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแต่เราไม่ห่วงเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืม
คือเราโตมาขนาดนี้ได้อะเรามีที่ปรึกษาเต็มไปหมดเราก็ขอครูพักลักจำไปถามคนนั้นถามคนนี้
อืม อืม
พี่เงินหมุนไม่พอทำไงโอเคถามคนนี้
อา
พ่อแม่ไม่ต้องให้ยืมนะเดี๋ยวดิ้นรนเอง
อา
ทำยังไงหมุนเงินยังไงเจอปัญหาแบบเนี้ยลูกค้าจ่ายเลททำยังไงคิดงานไม่ทันทำยังไงอย่างเงี้ย
โอ้มันมีหลายปัญหาเนอะบางปัญหามันยังไม่รู้หรอกวันเนี้ยมันต้องเจอในวันหน้าอย่างเช่นพี่บอกลูกค้าจ่าย
ครับ
late สมมุติ
ครับ
ดีลสิ้นเดือนนี้ไปๆมาๆ
ครับ
late ไป2เดือนงี้เงินก็หมุนไม่ทันเราก็งงแล้วนะ
ครับ
ใช่
ใช่ครับ
ทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็มีลูกน้องในบริษัทอย่างงี้ใช่ไหมครับอย่างตอนนี้ในออฟฟิศนี่มีคนทั้งหมดกี่คนอะครับ
ครับ
ก็ทั้งหมด7ชีวิตครับ
มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมพี่จากตอนแรก
จะชีวิต
หรือว่าเราก็เริ่มต้นกันมาประมาณนี้แหละ
คือ เราตั้งใจตอนแรกมี2คนถ้วนๆเอาคำนี้เลยค่ะ
2 คนถ้วนเลยนะ
พอเราเริ่มเอ๊ะทำไมเราต้องทำบัญชีด้วยเนี่ย
ฮะ
8ชั่วโมง Office Hour เนี่ยหมด7ชั่วโมงกับคิดบัญชีไม่ได้ละหาหนึ่งคนมาช่วย
เรื่องที่ไม่ถนัดอีกต่างหากใช่ไหมพี่
ใช่
ไม่เคยทำผมนี่โง่บัญชีมากเลยนะฮิมก็ไม่เก่งแต่ฮิมก็ทำจนเก่งแล้วตอนนี้
อา อา
<laughs> เรื่องโทรศัพท์เงี้ยฮะ โหทำไมมันโทรเยอะขนาดนี้เรื่องการไปเจอลูกค้าเรื่อง อะไรไม่ต้องทำหมดเลย
ประชุมเข้าไซต์ดีไซน์มันเยอะแยะมากมายมันผมมองว่า
อย่างเรื่องเข้า site เนี่ยผมกล้าบอกว่าออฟฟิศเราเป็นออฟฟิศที่เข้า site เก่งที่สุดออฟฟิศหนึ่ง
เออ
มีปัญหาอะไรคลึกโอเคไปละ
อา
เพราะถ้าไม่ไปเนี่ยปัญหามากกว่านั้นอ่ะ เราก็เหมือนก็คิดว่าเราเป็นเจ้าของเงินแล้วกัน
อืม
เราก็
ทำเต็มที่เหมือนของเราเองประมาณนั้น
<laughs> เต็มที่ครับ ครับ
ใช่
แต่ปัญหาทุกอันผมเชื่อว่าถ้าเราโฟกัสที่เป้าหมายปัญหาเรื่องเล็ก
อืม
อะไรก็ต้องผ่านมันได้ครับ
ครับผม ครับเอาอย่างงี้ดีกว่าครับเดี๋ยวในเบรกหน้าเบรกสุดท้ายของรายการเราขอเดินไปดูรอบๆหน่อยได้ไหมครับเผื่อพี่จะแบบ
ครับ ได้ครับ
แนะนำมุมนู้นมุม
รกนิดนึงอย่าสะดุดแล้ว
ระวังงูกัด
<laughs> โอ ครับผมงั้นช่วงหน้าครับเดี๋ยวเจอกันกับออฟฟิศของพี่เขาครับ
ครับ ครับ
สนับสนุนโดย สิงห์